อย่าเกินบ่ายสองนะ ได้ดีครับ อย่ามาบ่าย
พ่อแม่พี่น้อง ชาวเขตเทศบาลเมืองนครนายกนะครับ วันนี้เทศบาลเมืองนครนายกจัดฉีดวัคซีนเป็นวันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 ในวันนี้ตรงกับวันที่ 4 ตุลาคม 2564 จำนวน 1,500 คนนะครับ และจะทำการเก็บตกเป็นงวดสุดท้ายในวันที่ 8 ตุลาคม 2564 ครับ และจะทำการฉีดเข็ม 2 นะครับ ในวันที่ 15 ตุลาคม 2564 และวันที่ 20 ตุลาคม 2564 ครับ ก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ เข้ามาติดตามการฉีดวัคซีนของเทศบาลเมืองนครนายกในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ไหนค่ะ